ด่ะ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 เอ้ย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  ดีใจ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  ปั๊บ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  เอาดีใจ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  เอาไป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  สวัสดีครับ FC ทุกท่าน มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ว้าเอาเอาว้าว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 เอา โยเกิร์ตมา เพื่อเพื่อเพื่อเอาเพื่อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาเอาเอาสิไปใส่กันบ่เนี่ยเอาอันนี้ช่องช้ำ เพื่อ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  ฮะ ฮะ เอาเร็ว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  ปุ๊บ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 ไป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 เลยไปเลยไปเลย ได้เที่ยวแล้วได้เที่ยวแล้ว โอ้ยแฉะไปหมดเลยฝนตกทั้งวันทั้งคืนเลย บ้านพ่อถินตกทุกวันเลย เมื่อคืนนี้ก็เพิ่งหยุดได้สักพักนี่เองตกตั้งแต่เมื่อคืน ไปไปเดินเดินเดิน เจ้าหมูน้อยเดินเดิน โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาเอาเอามามามา หิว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 อยู่นั่นแหละมามามาโยเกิร์ตมา เร็ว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  เล่นน้ำไหล น้ำถนนวิ่งน้ำไหลเลย ว่าล่ะว่าล่ะว่าล่ะ เอาเอาลากเข้าไป ว้าว้าว้า แฉะห้ามล้มนะห้ามล้มนะ ห้ามล้มนะ เป๊ะปะเลยนะล้มอ่ะ มามามาเร็ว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  เร็ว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  เป๊ะปะเลยนะ มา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  โป้ ไปไหนแล้วพี่ปีโป้ไปไหนแล้วโยเกิร์ตไปเรียกดิ ไปตามมา ไปตามพี่มาเร็ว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  ไปไหนแล้ว พ่อไปนาก่อนเด้อ ออกไปสวนแล้วเด้อไม่รอแล้วเด้อ ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ เร็ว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  ทำเป็นเฉยทำเป็นเฉย ไปแล้วเด้อ อุน่ะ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  อุน่ะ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  เอาเอาว้าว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  อุน่ะอุน่ะเอ้ยดูน้องเขาวิ่งกระโดดรถเต้นใหญ่เลย โยเกิร์ตอะโยเกิร์ตอะโยเกิร์ตอะไปใส่ไปใส่ ไปไปไป ไปเด้อทุ่งนาเด้อ อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยมาเด้อมาเด้อโยเกิร์ตเด้อ ไปแล้วนะ ฮะฮะ ฮะ เวลาหมุนหมุน หมุนวน วนแล้วกลับแล้วครับ หอบแล้วครับ มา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  มาแล้ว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 ชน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 ไปไป ไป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  เหนื่อยแล้วครับผมเหนื่อยแล้วครับ หอบแล้วครับ ขอบคุณ FC มากๆนะครับ เอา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 เดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้ม เดี๋ยวล้มได้เดี๋ยวล้มนะ มีครูมีครู ว้าย ว้ายว้ายว้ายเดี๋ยวล้ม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  อุ้ย อุ้ยอุ้ยชึบชึบชึบว้าว้าเลื่อนมีเลื่อนมีเบรกมีเบรก อะไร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 มีเบรกมีเบรก เอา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 หมุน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  โอ้ยจะวิ่งท่าไหนบุ ว่าละว่าละว่าละเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วโยเกิร์ตเอาอีกแล้ว ฮะ โยเกิร์ตออกมา โยเกิร์ต ออกมาเร็ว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  เดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้ม